ใส่เสื้อกล้ามล้มตัวลงนอนไม่อยากขยับตัวมากกลัวจะหิว เคลิ้มหลับไปตอนไหนไม่รู้ ตื่นมาตอนประมาณเที่ยงคืนเพราะกลิ่นน้ำมันเจียวหอมจากการต้มมาม่า ผมแม่งลืมตาโพลงในความมืดเปิดไฟหัวเตียงแชะ อุดมไม่อยู่ในห้อง ในใจคิดว่าน้องคงไปอาบน้ำห้องน้ำรวมเนี่ยมองไปปลายตีนเตียงไม่ใช่ละ เห็นขันกับสบู่ยาสีฟันอยู่ อุดมไปไหนของมันวะ ก็ไม่คิดอะไรนะพยายามจะหลับตาลงให้ได้ แต่คุณผู้ชมครับ กลิ่นน้ำมันเจียวหอมที่มันสันดาบกับน้ำเดือดจากการต้มมาม่านะ ใช้คำว่าสันดาบความรู้เยอะ มันหิวมากๆอ่ะเอาวะ กลิ่นมาจากไหนเนาะเปิดประตูห้องออกไปพัวอ๋อกลิ่นมาจากห้องตรงข้ามเป็นห้องรุ่นน้องชื่อไอ้อ้น ผมก็กล่าวว่าเอาวะยืมไอ้อ้นสักซองแล้วกันนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนแล้วค่อยซื้อมาใช้มันก็เปิดประตูห้องไอ้อ้นเข้าไปนะครับพุ คุณผู้ชมครับภาพที่เห็นแม่งสะเทือนใจมาก อุดมแต้พานิชแม่งนั่งยองๆต้มมาม่าอยู่ ตอกไข่ใส่ในน้ำเดือดด้วย ผมแม่งสำนึกน้อยใจกระพือวูบอุดมมึงทำอะไรอ่ะ หอมเนาะ โอ้โหคุณผมแม่งไม่พูดเลยน้อยใจน้องผมแม่งเดิน ลงจากกระไดนะมืดๆด้วย สี่แยกพันนกอะตอนเกือบตีหนึ่งตีสองแล้วผมเดินเดินแบบโอ้โหเหมือนมิวสิกวิดีโอเลยน้อยใจเรื่องน้องต้มมาม่าแดก สักพักได้ยินเสียงอุดมตะโกนมาอีกฟากหนึ่งของถนนเป็นถนนสองเลนสี่แยกพันนก พี่พิงมาไม่มีจริงๆต้องแอบแดกอย่าว่าเลยวะ ผมบอกอุดมกินไปเลยพี่สบายมากน้องเรื่องอันนี้เด็กๆมากไม่ใส่ใจ อย่างอนดิพี่พิงไม่ได้งอนพี่ไม่งอนเองอยู่แล้วงอนเองเรื่องอะไรล่ะ ไม่งอนแล้วมึงจะไปไหนเนี่ย พี่ไปทำงาน ทำงานเชื่ออะไรตีสอง มึงเป็นยามเหรอ โอ้โหน้อยใจน้องมากจำไม่ได้ว่าคืนนั้นจบยังไงนะว่าใครเป็นผัวใครเป็นเมียนะ แต่ผมรู้เลยว่า ผมต้องแก้แค้นกับการกระทำในครั้งนั้นของมัน คุณผู้ชมครับแล้วการแก้แค้นของผมก็มาถึงในระยะเวลาอันใกล้ พอสิ้นเดือนปั๊บ ผมแม่งแวะตลาดโต้รุ่งเลยซื้อข้าวต้มกุ้ง น่ากินมากมัดนะถุงเต่งเลยยางรัดแน่นถุงนี่โอ้โหเปี้ยเปี้ยเดินกลับบ้านยังไม่เข้าบ้านเลยครับแวะปั๊มน้ำมันเอสโซ แกะ ถุงข้าวต้มกุ้งโอ้โหยางนี่ดีเพี้ยเลยด้วยแรงแค้นนะปุ๊บกางถุงออกจกกุ้งแดก ร้อนก็ร้อน จกกุ้งกินจนหมด มันยังไม่หายแค้นเว้ย ผมถอดฟันปลอมใส่ลงไปด้วย ไม่ใช่ฟันปลอมแบบฝังรากสมัยนี้นะเป็นฟันปลอมแบบเหงือกแถมเข้ามาด้วย เป็นแผงเลยนึกว่าปลากระเบนอะ ใส่ลงไปเอาคุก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 เฮ้ยไม่ได้เว้ยไอ้ที่เกี่ยวกามไอ้ที่เกี่ยวกามมันโผล่มาพยายามคุกคุกเข้าไม่เห็นแล้ว มัดจนเต่งเลยนะมัดจนเต่งเลยนะปุ๊บ ผมแม่งมองเงาสะท้อนตัวเองในกระจก เฮ้อเออเออ เดินกลับเข้าไปในบ้านขึ้นไปชั้นสองเปิดประตูเข้าไปเปิดได้ไม่สุดเหมือนเดิม อุดมนั่งอยู่ปลายตีนเตียงเอ้ยอุดมผมซื้อข้าวต้มกุ้งมาฝาก โอ้ยพี่พิงข้าวต้มกุ้งเลยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมากแกะกินเอาช้อนจ้วงกินเลยครับ สมัยนั้นไม่มีการเทใส่จานเพราะเดี๋ยวจะมีการล้างเกิดขึ้น กินจุ๊บๆอร่อยมากพี่พิงตักเจอกุ้ง โอ้เปลือกไม่หนาพี่ มันดูดไป แล้วหันมาชมผมโอ้โหกุ้งแม่งสดมีเบ็ดติดมาด้วย ไอ้ที่เกี่ยวฟันกรามอะ ไปเกี่ยวโดนปากอุดมอะแล้วคุณคิดดูปากมันนะเห็นป่ะ เกี่ยวโดนปากมันแกะมาดูแกะมาดูเห็นเป็นฟันปลอมทั้งแผงเลย เชี่ยพี่พิงฟันปลอมใครอะ ผมนั่งอยู่มุมห้อง <laughs> ให้ถ่าย แม่งไม่พูดกับผมอยู่เป็นเดือน คือคุณผู้ชมคนเราเวลามันน้อยใจเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงที่มันไม่มีนะมันเก็บไปน้อยใจได้หมดนะสมัยนั้นสองคนพี่น้องนี่บอกตรงว่าจนจริงๆมีโทรทัศน์อยู่เครื่องหนึ่งในห้องเช่าเป็น Family TV เล็ก ไม่ใช่จอ14นิ้วจอแค่10นิ้ว เล็กมากเช้าๆดูข่าวนะสงสารนักข่าวนั่งเบียดกันไหลบี้เลย พอเริ่มมีตังค์แล้วผมปัจจุบันนี้นะกำกับเขียนบทมีตังค์รวยแล้วนะผมซื้อทีวีตั้ง60นิ้วเลย นักข่าวนั่งกันสบาย เช้าๆดูข่าวนะสรยุทธ์พูดสู่ขวัญพูดสรยุทธ์พูดสู่ขวัญพูด คือถ้าดูแต่หน้าผมอะนึกว่าผมดูเทนนิสอยู่อะสรยุทธ์สู่ขวัญสรยุทธ์สู่ขวัญ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะมีแต่เงินซื้อโทรทัศน์ไม่มีตังค์ซื้อคอนโดใหม่ ห้องที่อยู่แม่ง28ตารางเมตร ตั้งโซฟานี่เข่าชนกับจอทีวีเลย เช้าๆดูข่าวนี้ได้กลิ่นเหงื่อสรยุทธ์เป็นประจำ คือคนเราเนาะมันมีปมด้อยก็ลบล้างปมด้อยแตกต่างกันไป ผมเชื่อว่าอุดมเองก็มีปมด้อย สมัยวัยรุ่นเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมครับห้องน้ำรวม ปัจจุบันนี้มันซื้อบ้านอยู่ที่หมู่บ้านสินธรบางกะปิ7หลัง มีบ้านมากกว่าเจ้าของโครงการอีก คือถ้ามึงจะซื้อบ้านขนาดนี้มึงขึ้นโครงการไปเองเลยดีไหม แต่ห้ามนะอย่ามาว่าน้องผมผมนี่ยึดถือน้องผมเป็นต้นแบบมากๆมันนะครับรู้จักเก็บหอมรอมริบไปเปิดร้านขายไอติมอยู่เชียงใหม่จนมีเงินซื้อบ้านพักตากอากาศอยู่เชียงใหม่ หน้าร้านมึงขายไอติมหลังร้านแม่งฟอกเงินแน่ๆมึงจะรวยอะไรได้ขนาดนั้น แต่อย่ามาว่าน้องผมผมไม่ยอมให้ใครมาว่าน้องผม คุณมันเป็นคนเปิดโลกทัศน์มากนะอุดมนะเขาไม่มีการจะมาเป็นกบในกะลาครอบนะครับเที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่นญี่ปุ่นเกาหลีเลบานอนโรมอิตาลีกรีซ โหถ้าใครเคยอ่านไดอารี่เขาคงรู้ แม่งเที่ยวมากกว่าแอร์โฮสเตสอีก มึงทำตัวแบบนี้เป็นสจ๊วตไปเลยดีกว่า พอเงินหมดเดี๋ยวก็มาทำโชว์เก็บค่าบัตรแพงๆอีก ถูก แต่ใครอย่ามาว่าน้องผมนะห้ามผมรักของผม ห้ามใครว่าเด็ดขาด คุณเชื่อป่ะทุกวันนี้นะ ไม่อยากจะเชื่อว่าผมกับอุดมไม่จะสบายได้ขนาดนี้ ตอนนั้นนะบ้านเช่าหลังนั้นเลยผมเคยขโมยสร้อยข้อมืออุดมด้วยเว้ย เป็นเลททองคำหนัก50 สตางค์ โอ้โหพูดแล้วภาพในความทรงจำนี่ กลับมาเลยนะครับวันนั้นจำได้ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องอุดมเปิดประตูเข้ามา เปิดไม่สุดเหมือนเคยหน้าน้องมันมากน่าสงสาร พี่เบง พี่เบง อะไรอุดมเป็นอะไรเก็บหนังสือเลยฮะเป็นอะไรอุดม สร้อยข้อมือหาย แม่ให้มาด้วย ทองคำ50 ตังค์ เฮ้ยอุดมหายไปได้ไงหาดูดีๆดิสองคนพี่น้องนะครับช่วยกันรื้อหาในห้องนะครับกวาดดูห้องก็ไม่ได้ใหญ่โตก็มีเตียงแล้วมีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วก็ตู้พลาสติกก็ไม่มีหาไม่เจออุดม พี่เบง ผมว่าแม่งไอ้เหี้ยอ้นเอาไปแน่ๆเลย อุดมอย่าไปว่าเพื่อนอย่างนั้นไอ้อ้นมันก็เพื่อนนะ พี่ก็มีมันคนเดียวนะเข้าห้องเราได้คนอื่นก็เข้าไม่ได้เลยนะ อุดมไปดูที่ป้ายรถเมล์ดิทำหล่นป้ายรถเมล์เปล่า เดี๋ยวผมไปดูป้ายรถเมล์ก่อนแม่งเลดแม่งให้มาดิ พอน้องเดินจากไปนะครับผมก็สงสัยมั่นใจมากไม่ใช่อ้นขโมยไปหรอกก็ลงดึงเตียงออกมาจากผนังดึงมาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปีนขึ้นไปบนเตียงหน้าผมแนบผนังก้มมองลงไปซอกข้างเตียง คุณผู้ชมครับภาพนั้นไม่เคยลืม ทองคำหนัก50 สตางค์สุกปลั่งอยู่ในความมืดผมแม่งล้วงมือเข้าไปหยิบโอ้โห ใจสองด้านต่อสู้กันด้านมืดบอกว่าเอาเลย ด้านสว่างบอกว่าคืนน้องไป มึงจำไม่ได้เหรอเรื่องต้มมาม่า เฮ้ยมึงแก้แค้นมันไปแล้วไงเรื่องข้าวต้มกุ้งของมึงอะ เอาไปเลยคืนน้องไปเอาไปเลยคืนน้องไปผมนะครับหยิบสร้อยมาใส่ในกระเป๋ายังไม่ทันสุดกระเป๋าดีเลยนะครับอุดมเปิดประตูพัวเข้ามา ในใจผมจะสารภาพบอกน้องว่าสร้อยอยู่กับกูแต่ปากผมพูดออกไปว่า ไอ้อ้นแม่งไม่น่าเลยเนาะ คุณผู้ชมครับ เก็บความไม่สบายใจแบบโอ้โหเอาสร้อยน้องมาตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเอาเงินไปทำอะไรด้วยนะ เก็บความไม่สบายใจอยู่มาจนถึงปี 2534 4 ปีผ่านไปผมเอาสร้อยไปปี 30 ปี 34 นะครับผมบวชที่วัดเขาคันธมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี อุดมน้องรักน้องนับถือไปปลงผมให้นาคใหม่ที่วัดผมนั่งถือดอกบัวนะครับ อุดมโกนผมให้พี่เบง มีอะไรเราก็ อโหสิกรรมให้กันนะพี่นะ ผมแม่งตาลุกโพลงเลยเว้ย จังหวะนี้ดีมาก มันอโหสิกรรมให้กูแล้ว ผมเงยหน้าขึ้นไปนะกล่าวว่าสารภาพแน่ๆพัม เห็นอุดมกำลังถือมีดอยู่ อะไรพี่เพียงมึงจะพูดอะไรเหรอ ไอ้อ้นแม่งไม่น่าเนาะ โอ้ยคุณเชื่อป่ะผมแบบไม่สบายใจเก็บความไม่สบายใจด้วยความลำบากใจจนกระทั่งปี 2549 19 ปีผ่านไป เก็บความไม่สบายใจได้เก่งมาก ตอนนั้นปี 49 ผมทำหนังเรื่องโคตรรักเองเลยกับอุดมแต้พานิชหนังปิดกล้องไปแล้ว ผมเอาละยังไงก็ต้องคืนมาละ สร้อยข้อมือหนัก50 สตางค์ขับรถไปเลยครับบางกะปิที่ร้านทองผมซื้อสร้อยทองหนัก50 สตางค์แล้วขับรถตรงไปยังหมู่บ้านสินทองบางกะปิ ผ่านบ้านหลังที่1ของอุดม บ้านหลังที่2ของมันหลังที่3 4 5 6 7แม่งอยู่หลังที่7อุดมยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านเห็นผมขับรถเข้ามาจอดเอียด เอ้าพี่พิง